สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้นะคะคุงจังซื้อขนมมาฝากข้าพเจ้าค่ะ คุงจังこれは何ですか
えー、大きなシュークリームです。
อ่าเป็นชูครีมยักษ์นะคะ มีชื่อเสียงนะคะどこですかどこ買ったですか
えーえー、福島県いわき市です。
อ๋อเอ่อคุงจังซื้อมาจากจังหวัดเอ่อฟุกุชิมะนะคะเอ่ออิวาชิ
いわき市。
อิวากิชิ
うん。
เอ่อเอ่อแถวเขตตรงอิวากิชิ
うん。
นะคะ จังหวัดฟุกุชิมะนะคะ วันนี้คุงจังไปซื้อมาจากฟุกุชิมะนะคะ หอบมานะคะ กลับมานะคะ บ้านที่มิยากินะคะ จังหวัดมิยากิ ก็ตัวนี้เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงนะคะเอ่อขนมนะคะเออเป็นชูครีมยักษ์あのいくらくらいですか
えーっと、はっぴゃくえんぐらいですね。
อ๋อประมาณแปดร้อยกว่าเยนนะคะ อ่ะ ให้อิชิโนะทาเบมาโชว์เมื่อกี้กล่องนี่หนักพอสมควรนะคะ
うん、で、税込みでせんえんぐらい。
อ๋อ รวมรวมภาษีนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณพันพันเยนนะคะ ลืมไปลืมบอกว่าต้องบวกภาษีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบชูครีมยักษ์ ชิ้นแบบใหญ่ยักษ์อลัง เมื่อกี้กล่องรู้สึกหนักด้วยนะคะ
いきます。
ให้
ほら。
จิ้งจัง
じゃん。
นั่นไม่ได้นี่เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะนี่นี่อันนี้อันนี้
うん。
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีให้ค่ะ เพราะว่าเป็นก็จะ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 
うん、よいしょ。はい。
ให้ค่ะ
はい、どうぞ。
ให้นี่นะคะ ติดตรงฝากล่องมาตรงนี้เลยค่ะ เป็นอาโนอ่าน้ำแข็งแห้งนะคะ อย่างยักษ์มากเลยค่ะ อย่างใหญ่มากเลยค่ะ
うん。
ให้เด้อเซอร์นี่ค่ะ
はい。いきますわよ。
อันไป ให้
じゃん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 。
โอ้ ใหญ่มากเด็กใกล้ว่ะ
うん。
ใหญ่มาก โอ้ตอนที่โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
携帯こんな感じね。
อืม
大きさ、携帯電話。
えー、比べてあのどっちいいかなおこれね比べてどんなにいいかなうん
携帯。
携帯よあの
はい、
携帯古いね
はい、携帯。
古いかな携帯はこれよ
うん。
อ่ะอันนี้あのเปรียบเทียบกับประมาณว่าโทรศัพท์มือถืออะค่ะเนี่ยค่ะ
iPhone。
ใหญ่ประมาณแบบ ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถืออีกนะคะนี่ใหญ่กว่าค่ะ
うん。
ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถืออีกค่ะ เนี่ยนะคะ ใหญ่กว่าค่ะนะคะ ให้
うん。
อยากจะเทียบยังไงดีเอ่ยให้อาจิอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันอาจิ อยากจะเทียบกับอะไรเนี่ยนะฮะอืมนี่จริงอยากจะเทียบกับนี่อันนี้ โอ้ เหมือนกับใหญ่ประมาณเท่ากับเค้กเค้กเค้กเล็กๆหนึ่งค่ะเค้กอันเล็กๆอะค่ะ ใหญ่ประมาณนั้นนะคะอ่ะให้เทียบกับเหรียญ เหรียญเนี่ยค่ะเหรียญเหรียญของญี่ปุ่นห้าเยน นี่นะคะ เทียบกับเหรียญญี่ปุ่นห้าเยน เนี่ยค่ะ นี่นะคะ
ちょっと暗くて見えにくいですね。
เออแล้วก็เออ นี่นะคะเปรียบเทียบกับเหรียญญี่ปุ่นห้าเยนนะคะเนี่ยค่ะ จะใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะใหญ่มาก ให้เด้อโซ 食べてください
もう一回食べてください。
はいいただきます
はーい。
ไปเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติ ที่ว่าเขามีชื่อเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ใหญ่เท่ากับเค้กอะค่ะเค้กประมาณปอนด์หนึ่งนะคะ หนักด้วยค่ะ หนักด้วยโอ้มุยเนี่ยหนัก
うん。
หนักพอสมควรนะคะ ให้
これで中です。
ให้ อ่ะไอ้ อันนั้นไม่มีนี่หว่าไอ้อะไรนะ
これで中ですね。
ชูน้ำมันนั่นนี่ชู
あの、シュークリームの中サイズ。
ชูซ
ミドルサイズです。
โอ้ เอ
うん。ラージとビッグがあります。
๊ โอ้คุงจังบอกอันเนี้ยอันนี้ไซส์ขนาดกลางเฉยๆนะคะ มีมีอันนี้คือแค่ไซส์ขนาดกลางนะคะไซส์ขนาดใหญ่ยังมีอีกนะคะ เด็กใกล้ว่ะ
でかいわよ。
どっちあのไซส์ว่าど
一番大きいのは、これ、あのー、じゅうにこぶんだから。
เอ
あ、違うかい。えっと、よんの、あ、はちこぶん、はちこぶん。
เดี๋ยวเอานี่ก่อนใหญ่มาก
これはちこぶんですね。
เดี๋ยวดูก่อนข้างในหน้ากากว่าหน้านี้อะไรますか
なんか、
นั่นไม่ได้เป็นชูริมだけ
クリームとカスタードと、
โอ้มีข้างในมีครีมมีคัสตาร์ดเดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยวมันจะเละนะคะเดี๋ยวขอเอาหม่ำตรงนี้ก่อนนะคะ อืม หวาน เนื้อครีมละมุน เย็นๆเนื้อครีมแบบละมุนมาก หวาน แต่มันไม่หวานแหลมปิดค่ะแต่จะบอกว่าครีมแบบว่าเขาตีเขาตีแบบตีของฟองอ่ะ
それ開けてごらん。開けてごらん。
ว่า
上上を。
あのเนี่ยไอ้ชิโร่ทำมงฟูด
あの、くうん。
ฟูฟู
だから、あ生クリームよ。
เขาเออเป็นครีมครีมสดนะคะต้องเลยต้องกินวันนี้ถึงเป็นดึกก็ต้องกินนะคะ
うん。
เออคุณจางบอกเป็นครีมสดน้ำมันครีมนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ค่ะอือหือ เขาตีเขาตีคองฟองไข่ขาวนี่แบบว่า แบบละเอียดนุ่มฟูมากเลยอ่ะโอ้โห แบบ อือหือ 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 งาม หอม นำไอครีมอ่ะโอชิจะบอกว่าที่อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ มันอร่อยตรงนี้ค่ะ น้ำมะครีม โออิชิคนเนี้ยเขาตีฟองจนละเอียดนุ่มฟูอ่ะ ขนาดว่าถึงบ้านแล้วอ่ะ ข้ามจังหวัดมา ก็ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ ส่วนจะหวานจะหวานไอ้น้ำตาลไอซิ่ง อืมให้มามาทำไปเต้มาเนื้อคุไล่ค่ะ
あ、明るく撮れました。
うん、どうぞ。
はいはい。
うん、どうぞ食べてください。美味しいตรง生クリーム。
うん。
うん。生クリームは美味しいです。うん。มันมันอร่อยตรงอ่ะ
だから、これを使って。
อืม มันอร่อยตรงแบบว่าตรงแบบครีมอ่ะ เพราะครีมอ่ะ มันอะไรอ่ะ ครีมแบบเขาแบบละเอียดอ่ะ อืม ครีมแบบฟองนุ่มอ่ะ โอ้โห อร่อยตรงครีมอ่ะ อืม แล้วมันหวานแบบหวานตรงน้ำตาลไอซิ่งอ่ะ อืม ตรงเนี้ย ตรงนี้จะหวาน แล้วก็แป้งก็ ก็อ่าหนอแบบมันจะกรอบกรอบนิดๆเนี่ยค่ะ ไม่กรอบแข็งปักเนี่ยค่ะ อืม อร่อย อืม อืม
結構美味しいでしょ。
โอ้ยでもねเค้กเค้กอีก太いよ。
うん。でも、一番大きいの、スイカと同じぐらいよ。
うん。ฮะอืมคงจังบอกว่า
そうそう。
อือคงจังบอกว่าไอ้ตัวไซส์ใหญ่สุดเนี่ยค่ะ เท่ากับลูกเท่ากับไซส์แตงโมไซส์ใหญ่อะค่ะ อือหือ
うん、これもこれも。
อือหือแล้ว小さいわ
うん、小さいのこれこれ。
このいこらあ、ねなんだか
これさんびゃくごじゅうえんぐらい。
อืมอืม
で、
อืม
一番大きいのがにせんごひゃくえんぐらい。
โอ้ลูกเล็กก็ประมาณสามร้อยกว่าเยน ลูกใหญ่ก็ประมาณแปดร้อยกว่าเยน นี่ราคาถ้าบุ๋งあので別ですか
税込み。
อ๋ออืมราคารวมภาษีแล้วค่ะอืมลูกนะเดี๋ยวใกล้อีกแล้วเหรอคะ
にせんごひゃくえん。
อ๋อลูกใหญ่ประมาณสองพันห้าร้อยเยนค่ะพูดผิดลูกลูกลูกไซส์ใหญ่สุดค่ะนี่เซนโกเฮียคือเองโอกุระนี่เซนโกเฮียคือเอง
うん。
อือมันอร่อยอ่ะโออิชิตรงไอเนี่ยน้ำครีมแล้วก็อิชูนิแบบกับไอเนี่ยเอาไม้ตรงไอไอครีมไอซิโอ้นี่ไงตรงนี้นี่นี่คัสตาร์ด
なんだろう。カスタードも入ってる。
เออชิตะนี่สีสีครีมตรงเนี้ยคือคัสตาร์ดนะคะ เนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย
ああ、あと、
คงจะต้องคัดตรงเนี้ยกินปึ๊บตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอ่ะ
カットカット。うん。はいか。
อืมเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยสีเหลืองๆอ่ะเหลืองๆเนี่ย คือไอ้นั่นนะคะคัสตาร์ด เราจะบอกว่าเขาครีมอะครีมเจ้มจนอร่อยอะค่ะครีมแบบครีมเขาฟองละเอียดอะอืม อืม ใช้ ตีครีมสดอะค่ะ
うん。
อืมเป็นชูครีมแบบอร่อยตรงที่อร่อยเขาคงแบบตรงชูครีมอะตรงเอตรงเนื้อครีมอะค่ะ ไอ้กุลาเบเต้กับแพนเค้กอะ แพนเค้กโอโบยคะที่ฟู
うん。どっちが美味しい？
เออมันโอนาจิจะน่าย เอโต อืม ไอตรงไอแพนแพนเค้กโนชูครีมว่าあの何ですかな
うん。
もっと柔らかい。これは濃い何ですかなうん。同じうん卵かなあそこうんうんうんรู้แล้วของเขาหน่อย เพราะว่า เนื้อเนื้อครีมค่ะ เริ่มอิ่ม <laughs> ไปชูครีม อืม เนื้อฟองละเอียดมาก อือหือ อืม อิ่มอ่ะ อ๋ออีกไป อย่าไปอย่าไปอิ่ม อ้วนอะ อืม อืม พอแล้วหวาน อิ่มเริ่มอิ่ม เยอะเกินก็อิ่ม อิ่ม อืม แต่อร่อย อืม อืม ต้องกินมันถึงอร่อยอ่ะ เพราะถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ไอ้ตรงนี้มันจะแบบมันจะแบบ มันจะแบบมันไม่อร่อยมันจะไม่สดนะคะ
美味しい？
อืม อือฮึ
でもすごいよ、これ。見て見て。
อือฮึ
うん。
อืม
美味しかった。じゃん。でかいよな、これ。
อืม อิ่มมานั่งกินเค้กปอนนะคะ ญี่ปุ่นนี่มีละมีชูครีมเยอะมากนะคะ
うん。
มี เอ่อ นั่นสิคะมินิมาร์ทก็มี
うん。
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี ร้านก็ต่างๆก็มี
いろんなとこにあります。
นะไอ้ด้วยเนี่ยดอกไม้
うん。
คนญี่ปุ่นนี่
シュークリーム結構みんな好きよ。
หรอ
うん。
อืมคนญี่ปุ่นชอบกินชูครีมมาก
うん。でもちょっと飽きる。
เนี่ย
ちょっと多すぎるわ。 <laughs> これさんにんよにんかな
อืม
食べんの。
อืม
ふたりだとちょっと多いかな。
อืม
うん。
มากเพราะว่าโมจิอาชิตะโออิชิคุ
うん、美味しくない。
อืม
うん。
อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยไซส์นี้นะคะนั่งกินกับคงจังบอกว่าจริงๆน่าจะกินกันสักประมาณเอ่อมันเหมาะกับคนสักกินสักประมาณสักประมาณเอ่อสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยนะคะพอสองคนเนี่ย <laughs> มันแน่นอิ่ม
飽きる。
มันเยอะเกินนะคะแล้วก็เพราะถ้าเกิดว่าเก็บไว้วันพรุ่งนี้ค่ะมันก็จะไม่อร่อยแล้วอะค่ะอืม
美味しいけど飽きる。
อืมถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะแต่ว่ามันพอมันเยอะไปมันก็เลี่ยนมันก็เอียน <laughs>
ダメだこりゃ。 <laughs> いや、美味しいんだよ。美味しいと思うけどね。
อืมโอ้ย โอ้ยอืมอืมค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวทานให้หมดก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะชูครีมยักษ์ค่ะจากจังหวัดฟุกุชิมะค่ะบ๊ายบาย
うん。